สวัสดีครับ นี่คือ TV สามร้อยหกสิบ องศาเที่ยงวันทันเหตุการณ์กับผมธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณนะครับ วันนี้เราจะมาติดตามความเคลื่อนไหวล่าสุด พายุในมหาสมุทรแปซิฟิกด้านตะวันตกตอนเหนือครับ ความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจในตอนนี้ก็คือการติดตามพายุโซนร้อนนากรี พายุลูกที่ สิบสอง ของภูมิภาค หลังจาก TV สามร้อยหกสิบ องศารายงานความเคลื่อนไหวมาอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ก็กำลังเข้าใกล้ช่วงอันตรายนะครับ จากกราฟิกข้อมูลอากาศครอบครัวข่าว สาม บริเวณทางตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์นั้นไม่ได้มีเพียงพายุนากรีเท่านั้น หากแต่กำลังเกิดพายุคู่นะครับ ก็คือพายุโซนร้อนฮาลอง ซึ่งอยู่ทางด้านขวามือนะครับ แนวโน้มต้นสัปดาห์หน้าจะเริ่มปั่นป่วนหมู่เกาะญี่ปุ่นตอนใต้ ส่วนลูกทางซ้ายมือก็คือพายุโซนร้อนนากรีครับ อุตุนิยมวิทยาประเทศญี่ปุ่นคาดการณ์ว่าค่ำนี้ครับพายุจะผ่าเข้าไปในบริเวณหมู่เกาะริวกิว พรุ่งนี้เช้าจะทวีความรุนแรงขึ้นถึง แปดสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเสาร์อาทิตย์นะครับจะเข้าหาคาบสมุทรเกาหลี AccuWeather dot com คาดการณ์ว่าพายุจะทำให้เกิดผลกระทบน้ำท่วมดินถล่มจากฝนที่ตกหนักในบริเวณสีส้มนะครับในพื้นที่ของเซี่ยงไฮ้เกาะคิวชู และชิโกกุของญี่ปุ่นนะครับเกาหลีใต้ทั้งประเทศและทางใต้ของเกาหลีเหนือด้วยครับ Western Pacific Weather dot com รายงานว่าความรุนแรงของพายุนากรีนั้นไม่เพียงพอที่จะทำให้เกิดความเสียหายแบบพายุไต้ฝุ่นนอกูรีครับผู้ชมที่มีแผนเดินทางไปเซี่ยงไฮ้เกาหลีใต้และญี่ปุ่นสุดสัปดาห์นี้จึงไม่ต้องกังวลแค่เตรียมตัวไปเจอกับฝนศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ก็พอนะครับ อิทธิพลของพายุคู่ไม่มีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของไทยนะครับดังนั้นมาดูกันว่าจากนี้อากาศไทยเป็นอย่างไรครับ ตอนนี้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังมีกำลังปานกลางนะครับส่วนหย่อมความกดอากาศต่ำก็ยังอยู่ที่อ่าวตังเกียวันนี้ฝนไทยจึงอยู่ในเกณฑ์กระจาย สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่มีฝนตกหนักได้ด้วยนะครับที่เหนือตอนบนอีสานและภาคตะวันออกเน้นๆจังหวัดเดิมๆที่มีฝนตกชุกอยู่ในขณะนี้ขณะที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันเสี่ยงฝนตกหนักที่ระนองพังงาภูเก็ตคลื่นอันดามันตอนบนก็สูงสองเมตรเดินเรือระวังกันด้วยนะครับ ส่วนชาวกรุงเทพปริมณฑลบ่ายนี้ถึงทุ่มครับกรุงเทพตอนใต้เสี่ยงมีฝนช่วงบ่ายถึงค่ำเลยนะครับตอนบนก็ความเสี่ยงฝนน้อยมากทีเดียวพื้นที่เสี่ยงก็คือบางขุนเทียนทุ่งครุราชบุรณะปริมณฑลข้างๆที่เสี่ยงเจอฝนด้วยก็คือสมุทรสาครสมุทรปราการและฉะเชิงเทราครับวางแผนการเดินทางกลับบ้านด้วยนะครับ ปิดท้ายด้วยขอเชิญคุณผู้ชมติดตามความเคลื่อนไหวรายการ TV สามร้อยหกสิบ องศาที่ ที วี สามหกศูนย์ ซี เอส สาม ดอท คอม นะครับมีข้อมูลทางสิ่งแวดล้อมให้ติดตามมากมายและตอนนี้กำลังต้องการผู้ร่วมงานจำนวนมากเลยครับ เรามาตามกันต่อในช่วงของเรื่องเด่นเย็นนี้เลยนะครับเพราะนี่คือ ทีวี สามร้อยสิบสามครับ
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน